สวัสดีครับ รอ รอ นั่นเลย ข่อยว่าแล้ว ปลาอีหลี ปลาค่อ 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 พุ้น กิ้งกือ ปลาบืนแล้วบาดนี้ หมอกเริ่มลงแล้ว ปลาบืนแล้ว เออ นี่ครับ ปลาค่อใหญ่ มาฮอดแล้ว บืนนี่ ขี้ฝุ่นขี้ตม ยังบ่เป็นหยังเลยนี่ ซุมนี้เอามาเล่นบ่นี่ ซุมนี้เอามาเล่นบ่นี่ ปลา เดี๋ยวเอาคุมาใส่ก่อน เดี๋ยวหาแนวใส่นี่อีกบ่ ตัวหนึ่งบ่ บ่แม่น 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 นี่ เดี๋ยวหาปลาเบิ่ง หาแนวมาใส่ก่อน ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ พี้เด้ พี้เด้ โอ้โห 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 พี้ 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 โอ้โห ปลา อุ้ย ปลาลง ปลาลง โอ้ ปลาเข็ง เต็มเลย โอ้ ปลาลงแล้ว ปลาลง ลงคลอง โอ้ ปลาลง ปลาลง ปลาหลาย โอ้ ดู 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 มันไต่นำเขาพุ้น ไต่นำเขาพุ้น นู่น นู่น นู่นครับ ปลาดุก อุ้ย ปลาเข็ง อุ้ย จับปลาตอนเช้าเลยป่านนี้ เอาแต่เช้าเลย อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 นี่ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ไปหาแนวใส่ก่อน ได้แล้วจ้า นี่ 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 เออ ปลาเฮ้ย เอา โก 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 สิบ สิบ หาแนวใส่ก่อน ปลาเริ่มบืนแล้ว ปลาลงแล้ว ปลาลง อุ้ย นี่ดิ ปลาหลายว่ะ ช่วงนี้ ปลาขึ้นครับ ปลาขึ้น นี่มาอีกแล้ว อุ้ย เอาแนวตัก ปลาบืน ปลาบืน เบิ่งพี้ พี้ พี้ โอ้โห พี้ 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 เริ่มไต่มาแล้ว
เลยปิดเลย ปิดมื้อเช้านี่นะ
ปิดฮูบ่
นี่นะ ปิดอยู่นี่ เอานี่ถุงมือนี่
นี่ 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 เรื่อง
เออ โอ้มันอยู่ในหน้าหัน
เออ
ขึ้นมา ลงมา
พี่ลายพี่ เอาบ่ได้แล้วนี่
ลงคลองมันอยู่คลองระบาดบ่ไปสระก็ไปบ่ได้ละ
ปิดหูปิดหยังไว้เลยเนาะ
เออกินแล้ว กินไปกินจีนจาม
เบิ่งน้ำขอนเนาะ โอ้โห
มาเบิดมือหั่นล่ะ นี่ถุงมือจับปลามันง่าย นี่ใส่ถุงมือนี่จับปลาง่าย
ขึ้นมา ไก่ตรงนี้ก่อน ปลาเค็งปลาเค็งเอ้ยไปบ่ทันโอ้ยไป เอ้ยไป โอ้
พลาดแล้วมึง
ยังไม่ได้เลย พ่อยังไม่ได้เลย
เอ้ยโอ้ยบ่ทันมัน ผ่านแล้ว แค่นี้ โอ้ น้ำมันยังหลายอยู่ ไวขนาดเนาะ
อืม
ปุ๊บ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 ไปโลด
ไหนลงแล้ว ลงแล้วนี่
ลงไปพุ่นหรือบ่
เออลงท่อแล้ว
โอ้ยเสียงแรดๆอยู่ในท่อ ปล่อยมันลงไปโลดเพราะมัน ลงคลองหั่นแหละมันไม่ไปไหนดอก
ใส่ไว้ ประกอบ
โอ้
ขึ้นมันไปเบิดเลยล่ะ
ไปหมดแล้ว
บ่เห็นไปก็ลงมาสระเฮานี่น่ะ
ติดใส่หม่อง หมากัดลิ้นวะ
คุณขึ้นไปแล้วหนู
ใช่
ขึ้นทางเดินไปแล้ว
โอ้ยใส่
<laughs> ขึ้นทางเดินมาแล้ว
เบิ่งเบิ่ง เส้นยางเข่าสะ
เออ
ใหญ่อยู่อ่ะ
ปลาคอมากัดลิ้นจนนี่ระเบิดเลยกระดูกเอ้ย
มันอิ่มอ๋อเหรอ
โอ้ย ตอนนี้ปลาเริ่มเงียบแล้วบวกขยับแล้ว อ้าววันแรก ที่รู้ว่าปลาลง ได้นี่ครับ ปลาเข็ง ปลาคอ แล้วก็หอยเชอรี่ เช้านี้ทำนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาลุยอีกนะครับ โอเค หาเก็บปลาตามนาตอนเช้าครับนี่